เฮ็ดมันก็บ่ทันหัวหอมกระเทียมจักอยู่ไส ก็ได้ได้เอาไว้หลายมื้อเพื่อสิคนหาคนมาตำข้าวซอย แต่กันเพิ่นมาเฮ็ดข้าวต้มขนมซอยก็ใช้เวลาสองมื้อสามมื้อ จึงได้ทำบุญตักบาตรหยาดน้ำแต่คุมื้อนี้ทุกอย่างมันลงโตมันมีการซื้อขายคล่องแคล่วว่องไว และลูกเต้าญาติพี่น้องก็มีการมีงานจะต้องไปมีภาระจะต้องไป อย่างขี้ได้ก็นั่งเฝ้าเฮือนซื่อๆก็ว่าบ่ไปไสหรอกทำท่าอยู่ซื่อหั่นล่ะ แต่ไปฮอดเฮือนก็นั่งโจโคอยู่หั่นล่ะฮอดแห้งอีโมนพุ่นล่ะ บ่ไปไส ทำท่าซื่อๆเป็นซั่นมันเป็นข้ออ้างได้ แต่ว่าสำหรับผู้มีการมีงานนั่นแน่นอนล่ะต้องลามาต้องนั่นมาต่างๆพออาศัยเขากันเขาบ่ให้มาก็มาบ่ได้จังซี่เป็นต้นอาศัยเงินเดือนจากเขา แต่ผู้ที่อยู่ผู้อยู่ใกล้ชิดก็ต้องเบิ่งต้องแยงเอา เพราะว่า สิ่งเหล่านี้นี่ทุกคนบ่ปรารถนาให้พบให้พ้อ แต่มันก็หลีกบ่ได้แต่เมื่อมีเหตุให้เกิดขึ้นต้องทำก็ต้องทำ ฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์นี่เป็นที่ตัวเชื่อม เป็นตัวต่อให้เป็นบุญให้ พระเจ้าสอนไว้ให้ทำบุญในพระศาสนาอย่าทำบุญนอกพระศาสนา ทำบุญนอกพระศาสนาเพชรหลายไปได้ก็ตามไม่ได้ประโยชน์อย่างนี้ ไม่ได้ประโยชน์พระเจ้าตรัสไว้แล้ว พระเจ้านักวิทยาศาสตร์ของโลกในปัจจุบันเขาก็ยอมรับว่าคำสอนพระพุทธเจ้าหาตำหนิไม่ได้เลย แต่เราเป็นคนชาวพุทธไม่สนใจณปัจจุบันนี้ บ้านในเมืองไหนเป็นบ้านนั้นเบิดบ่สิเป็นบ้านน้ำโสมบ้านน้ำงัวมันก็สร้างขึ้นกันเบิดนั่นน่ะ วัด ไปแบบนั้นเบิดวัดเจ้ามีบ่มีวัดบ้านเจ้ามีบ่มีบ่ไปจำศีลดีบ่ดีอยู่ไปบ่บ่จังซี่น่ะนี่เป็นต้น ใส่บาตรอยู่บ่คู่มื้อนี่ บ่เขาว่าได้ล่ะไปทำบุญดีบ่ดีไปอยู่บ่บ่ นี่คือมันปฏิเสธ ความจริงเป็นจังซั่นท่านได้ไปศึกษา ไปหูข้องวัดข้องว่าเพิ่นสอนอีหยังแหน่หูจักอีหยังแหน่ให้ปลดให้ละให้ว่างให้เบาให้รู้เท่าทัน บ่ให้หนักอึ้งจนเกินไป คนเฮานี่สิแบกหยังหำหยังนี่ถ้าบ่ปลงเอาว่างเลยนี่ตายนี่มันหนักเลย ใจเฮาก็มันก็ต้องดูที่มาที่ไป ที่ว่างไปไหนพอว่างก็ต้องว่าง ฉะนั้นคนอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกบ่อยฟังแล้วเมื่อเว้นหันว่า ทำบุญร่วมกันจักชาติ จะได้เป็นมิตรเป็นสหายทำบุญร่วมกันสามร้อยชาติเป็นมิตรเป็นสหายทำบุญร่วมกันห้าร้อยชาติเป็นสามีภรรยา ทำบุญเจ็ดร้อยชาติเป็นพี่เป็นน้องทำบุญพันชาติขึ้นไปเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก นี่คือข้อจริงเป็นสั้นท่านความผูกพันเหล่านี้ไม่ใช่มาในชาตินี้ชาติเดียวพระเจ้าตรัสไว้อย่างสั้น คนอื่นนี่สิดีปานใดก็สร้างเฮาก็บ่มัก ผู้นี้ผู้เฮามักขี้ร้ายปานใดเฮาก็มักทุกข์ปานใดเฮาก็มัก นั่นแหละมันเป็นในเปงสันไผบ่ต้องการคนรวยไผบ่ต้องการคนดีคนจบคนงามมักเบิดทุกคนนะแต่มันเลือกแล้วมันเลือกเอานะก็ถือว่าดีที่สุดแล้วจึงเลือก เพราะบุญวาสนามันเป็นตัวกำหนดมาในส่วนหนึ่ง มันบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ซ่าเลยบุญวาสนาบ่เคยสร้างสมมาก็บ่ฮู้ซ่าหนีบ่เลิศประเสริฐกันไว้ก็บ่เอา เป็นสันเป็นต้น อันนี้มันคือเรื่องจริงมันเป็นจังซั่นนะบางคนก็เป็นเรื่องบ่าวคู่มาก็บ่เอาผู้ใดบางคนเด้นี่ ลูกสาวเฮาหลานสาวเฮาลูกชายเฮาหลานชายเฮาคือกันนั่นแหละ เป็นซั่นน่ะแต่บ่าวคู่มาเอาบ่าวตำรวจทหารมาก็บ่เอาแล้วบัดไปเอาไปเอาบ่าวขี้ซ่าเพิ่นมันสิ่งซี่ก็มีได้ด้วย มันก็เป็นจังซั่นแหละอันตัดผมข้างเดียวนี่มักแท้ๆว่าซั่นเพิ่น มาหาขี่มอไซค์เลาะไปเลาะมาซักได้อีกต่างหากเออมักคะแนนลูกสาวเฮามักตัวเนี้ยนี่ก็บุญวาสนามันมาแค่นั้น เราบ่ฟังแล้วไปนี่คือเรื่องจริงมันว่า มันก็ไปซั่นน่ะนุกรรมมันกำหนดกฎเกณฑ์ไป สิบ่ไปตามความคิดของเฮาเด้บางสิ่งบางอย่าง หลายอย่างที่เราชอบแต่มันไม่ไปนี่คือจังซี่แหละเฮาบ่มักดอกความแก่ความเจ็บความตายไปก็บ่มักแต่ว่ามันก็หากดีกว่าคน นี่เพิ่นก็ต้องย้ำถึงตรงนี้ล่ะเพื่ออย่างเพื่อจะให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าเฮาฮู้จักบัดมันก็เออเป็นสิล่ะมีแต่สร้างคุณงามความดีบำเพ็ญบุญบารมีใส่เจ้าของไป บ่ว่าแต่เฮามื้อนึงเฮาไปก่อนผู้มีกรรมก็ไปก่อน ผู้ไปก่อนมันก็ได้เปรียบ เพราะหยังคันญาติดีพี่น้องดีพ่อแม่มีดีลูกเมียดีก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้ บางคนล้มหายตายจากไปสามปีเก้าปีสิบปี ญาติพี่น้องบ่เคยทำบุญให้เลย อย่างนี้ก็มีเด้นี่คือมันไม่รู้มันไม่รู้เรื่องเห็นบ่ล่ะ ก็ไปเฮ็ดแต่ในอื่นพุ่นบาด ก็ไปอ้างกันมันก็เถียงกันเรื่องทรัพย์สมบัติแถวบ้านนี่นะ ผู้ใดหน่อยมึงหลายๆน่ะอ้ายน้องก็ผิดกัน เถียงกันผัวได้หลายก็เฮ็ดเอาติล่ะ ทั้งที่ผู้ที่ตายเป็นพ่อเป็นแม่เรา ก็ยังไปเถียงกันเรื่องการทำบุญเพราะมันเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐสุด ในการทำบุญทิศให้แก่ผู้วายชนหรือผู้บังเกิดเกล้า เพราะว่ายังเฮาเป็นลูกก็ต้องทำบุญให้พ่อแม่ดูแลรักษาท่านเจ็บไข้ได้ป่วย รักษาสมบัติของท่านรักษาชื่อเสียงพุทธคุณของท่านไว้ แล้วนี่เป็นต้น คันลูกว่าเฮ็ดมันก็เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยดูแล แต่ดูแลก็แล้วมันก็บ่จบบัดเมื่อจากไปก็ต้อง ทำบุญหานี่คือเหตุแบบนี้ นี่คือมันถูกต้องเบิ่งแล้วมันก็จบงามมันต้องเรียบเรียงเบิ่งอะไรเอา ลูกอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ มันก็ดีใจพ่อแม่ก็สบายใจเห็นบ่ พ่อสามีให้การศึกษาเราเรียนมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะปกครองรักษาสมบัติไว้ได้พ่อแม่เฮาตระกูลเฮาเป็นคนกินคนท่านวัดว่าศาสนาเข้าไปเราก็ต้องรักษาไว้เพราะมันเป็นบุญเป็นกุศล ทรัพย์สมบัติทั้งปวงทั้งมวลเขาจะไปขายถิ่มมันก็บ่ได้บัดพอรักษาไว้การเฮาไปเฮ็ดไปขายมันก็เหมือนคนไม่มีคุณค่า จังซี่เป็นต้นบ่ได้แน่นะก็ต้องรักษาไว้ซึ่งเป็นนั้นไป นั่นแหละรักษาชื่อเสียงอีกบัดผู้งามความดีพ่อแม่เฮาบ่เป็นคนขี้เหล้าเมายาบ่เป็นคนไปหาเล่นการพนันโปโลโปปันบ่มีแบบนั้นเฮาก็บ่ไปเฮ็ดไปทำได้นั่นคือรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูลของท่าน มันก็รักษาที่ไหนรักษาชื่อเสียงวงศ์ตระกูลได้รักษาทรัพย์สมบัติไปได้ ก็ถือว่าถูกต้อง นั่นแหละเจ็บไข้ป่วยมันก็มีทรัพย์สมบัติเก็บมาดูแลพ่อแม่ยามไข้ป่วย เมื่อเพิ่นสุดวิสัยของมนุษย์สาโลกต้องล้มหายตายจากก็ต้องเป็นแต่ก็ต้องทำบุญหา นั่นน่ะฉะนั้นการทำบุญ การให้ทาน ของมืออื่นที่จะเกิดขึ้นหรือแต่เริ่มต้นมา ส่วนมากเริ่มต้นมาทั้งเบิดทั้งมวลคือคนมาซอยงานพี่น้องแน่คนอื่นมาซอย เรื่องการให้ทานที่แท้จริงเรายังไม่ถึง แต่มืออื่นนี่ลูกหลานสิถึงบ้างนั่นน่ะลูกหลานถึงมืออื่นนั่นแหละเขาจะได้ใส่บาตร อย่าไปมั่วอย่าไปเมาหลงน้ำมูน้ำพวกเวลาพระเจ้าพระสงฆ์ทายกเดินมาบักลามาอีหลามาพากันมาใส่บาตรเด้อมาสมาทานศีลเด้อเราต้องรีบขวนขวายและใส่ใจนั้นคือบุญที่ถูกต้อง นั่นแหละเขาก็ได้ท่านได้ใส่บาตรไปเสร็จจบจากนั้นหลังจากถวายอาหารภัตตาหารเรียบร้อยแล้วเบิดเขาสิเลี้ยงเขาเลี้ยงแขกคนก็สุดแท้แต่เขาแต่ถ้าให้พระเจ้าประสงค์มันจบก่อนอย่าไปวุ่นวายแต่อื่นใจเขาตรงนิ่งแปลงสั้นเพราะการให้ทานที่จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นในมือเขาเฮ็ดไปทานเพื่ออีหยังเป็นหยังจังให้บ่ให้บ่ได้บ่บ่ทานบ่ได้บ่คำสอนพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนเหตุผลรองรับว่าหนึ่ง การให้ทานเพื่อที่จะเป็นนิสัยให้แก่ตัวเอง นั่นน่ะ เฮาเฮ็ดไว้ทำไว้เป็นแบบเป็นอย่างใจเฮาก็ดีใจเฮาก็ สบายอิ่มอกอิ่มใจนึกถึงสิ่งทานที่ทำไว้ก็ดีใจนั่นนั่นทานเพื่อให้เป็นนิสัยให้แก่ตัวเอง สองทานเพื่อผู้อื่นให้ทำตาม มื้อนี้แม้นเฮาสิเสียหัวหน้าครอบครัวไปเสียลูกก็เสียพ่อเมียก็เสียสามีไปแต่สิ่งที่พอที่จะประโลมใจสโลมใจให้ได้ก็คือทำบุญให้ นั่นแหละนั่นแหละแล้วเขาก็เป็นนิสัยบัดผู้อื่นมาซอยญาติพี่น้องมาจากทางไกลทางไกลมาเดินเข้ามาไหน มาเขาก็ได้ทำบุญ ขันเฮาบ่เป็นสิเกิดกระทั่งมาทำบุญผู้อื่นบ่ได้มานี่ นี่ เขาจะอ้างบุญเขาถึงมา จะมาทำบุญตักบาตรนั่นแหละทำบุญให้ทานเพื่อให้ผู้อื่นได้ทำตาม นั่นข้อที่สอง ข้อที่สามทานเพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ลูกแก่หลาน นี่เขาเฮ็ดเห็นบ่วงเขาตระกูลเขาเฮ็ดพากันทำมาตลอดเองใช่บ่ลูกหลานก็เฮ็ดน้ำใหญ่ขึ้นมาก็แหวเฮ็ดทำใส่บาตรเป็นเบิดก็เป็นนักทานเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีงามแก่ลูกแก่หลาน ข้อต่อไปทานเพื่อให้ผู้อื่นมีความสุขหลังจากเราให้ เขาท่านไปแล้วท่านเขาท่านน้ำไปนั่งมาแจกพวกพักนั่งอ่างหยาสู้กันกินไม่ได้กินตอนนั้นไผมากินนี่อิ่มเบิดทุกคนมีความสุขนั่นนะทานให้ผู้อื่นมีความสุขหลังจากเราให้ ทานข้อนี้ข้อต่อไปบัด ทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชน นั่นมันสิเป็นสิได้บัด เฮานี่เห็นว่าทานเพื่ออุทิศกุศลกันว่าเห็นสิมันบ่ได้เด้บัดท่านความตั้งใจความปรารถนาของญาติพี่น้องว่าทั้งเป็นญาติทั้งบ่สิเป็นเอื้อยเป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นสามีภรรยาลูกเต้าก็ตามก็ทำเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนคือพ่อเราคือน้องเราคือลูกเรา นี่คือเป็นความจริงบัด โตสุดท้ายบัดทานเพื่อสั่งสมบุญบารมีให้แก่ตัวเอง ฉะนั้นทั้งเบิดที่กล่าวมานี่บ่มีแนวเสียมีแต่ใดแต่ใจเฮาทั้งสิ้นเลย ถ้าบ่เกิดเป็นคนสิได้สิเป็นบ่ถ้าบ่เกิดเป็นคนสิได้ใส่บาตรบ่หมูหมากาไก่แสนหูแสนสลาดปานใดก็ตามบ่มีโอกาสที่ใส่บาตรคือเฮาบ่มีโอกาสจะไปรักษาศีลบ่มีโอกาสให้ทานบ่มีโอกาสจะมาไหว้พระสมาทานศีลกับเฮาหรอกแม้แต่ให้ทานมันก็บ่เป็นแม้สิบินข่มหัวเฮาก็สร้างลูกหนูปูปีก็วาสนาเขาก็คืออาภัพ อาภัพต่อบุญต่อทานอาภัพบุญวาสนาทั้งสิ้นเพราะสัตว์เดรัจฉานเขาก็อาภัพอยู่แล้วแปลว่าขวางขวางของงามความดีสิไปทำบุญทำทานก็เฮาก็บ่ได้แต่มนุษย์เราเกิดมาเลิศประเสริฐแล้วนี่อย่าทำตัวเป็นคนขวางบุญอย่าไปทำตัวเป็นคนขวางงามความดีมันจะไม่ได้เห็นพระผ่านหน้าบ้านก็พากันใส่บาตรขวนขวายแน่อย่าอ้างแต่ยากบ่แม่นเด้อย่างหน่อยวันพระวันเพ็ญเขาก็ต้องได้ใส่บาตรมันจึงแม่นนี่จึงถือนั่นล่ะ ให้คิดไว้ในใจเสมอตรงนั้นไป ลูกมันทิศวันเสาร์มาลูกเต้าเฮามันอยู่บ้านอยู่เฮือนอย่าปล่อยให้มันนอนสวยบ่ตื่นบ่แม่นจังซั่นอีหลาบักหลาไปใส่บาตรให้แม่แน่ไปใส่บาตรให้ยายแน่ให้ตาแน่คันลูกใส่บาตรแม่นี่บุญหลายคัน หลานใส่บาตรยายก็ได้บุญนำตาก็ได้บุญนำตัวลูกเอ้ยหลานเอ้ยนั่นคือวิธีสอนเขามันสิปล่อยให้มันตามใจเฮ็ดบัดบ่จักอีหยังเลยบัดน่ะ ก็เลยกลายไปเป็นคนหยาบกระด้างไปบ่ฮู้จักเรื่องศีลเรื่องทานเลยเป็นอย่างนั้น อันนี้ถ้าเราไม่เป็นพ่อเป็นแม่แต่ว่าเฮ็ดเป็นแบบไผสิเฮ็ดบัด ครูบาอาจารย์เขาก็บ่ได้สอนเรื่องนี้เพราะว่าครูยังใส่บาตรบ่เป็นซ้ำส่วนใหญ่ก็เป็นสันในในสมัยปัจจุบันแต่ศีลธรรมมันไม่ใช่ พอตัวนี้มันสมุนหัดฝึกจิตฝึกใจคนให้อ่อมนอน รอบเมืองตีบาทแล้วไปวัดไปว่า ลูกเข้ามาเอ้ามามานี่มานี่แม่จะพากราบพระเขาเป็นแม่กับพาเขากราบแม่จะพาใส่บาตรแม่จะพาถวายดอกไม้ก็เห็นน้ำเบิงบันภูมิใจว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่ก็ภูมิใจลูกเราเป็นคนว่านอนสอนง่ายมันก็ดีใจมันว่าแต่บอกว่ามันนี่แม่สิพากราบพระเฮ้อว่าท่านเจ้าคิดยังไงมัน อย่าว่าแต่เฮาผู้เป็นแม่คิดแม้แต่แต่คนที่นั่งอยู่ข้างๆมันเป็นญาติพี่น้องหรือพระเจ้าต้องโอ้ยคนนี้คือหยาบกระด้างเกินไปแต่ท่านไม่พูดเพียงเองถือว่าให้โอกาสว่าเป็นเด็กแต่ความบกพร่องอยู่ที่พ่อแม่ไม่บอกไม่สอนความเป็นแบบอย่างที่ดีงามไม่มีให้เขา จังซี่เป็นต้นเฮาก็บกพร่องของเฮาเองเป็นซั่นแต่สิว่าแต่ลูกสอนบ่ยากเว้ายากบ่แม่นเด้ม่วนมื้อนี้สิ่งที่ไม่ดีไม่งามอย่าทำให้ลูกมันเห็น มันบ่ดีมันสิไปตีลูกบ่ได้เด้บางอย่างไปตีไปตีลูกบ่ได้ตีว่าลูกดื้อตัวเฮาบ่เหลียวเบิ่งเพิ่นน่ะ พ่อกับแม่เล่นไพ่อยู่ซุมื้อเด็กน้อยสิเฮ็ดนำเพิ่นสิว่าซั่นตัว ตีไปเด็กน้อยเล่นตัวเฮาบ่เหลียวเบิ่งพ่อกับแม่กินเหล้าอยู่ซุมื้อเด็กน้อยสิเฮ็ดนำซั่นตัวเพิ่นห้ามโบราณเพิ่นห้ามห้ามตัวม่วนมื้อนี้แต่คนซุมื้ออ้างแต่สังคมสังคมสังคมบางอย่างทำลายความสุขในครอบครัว ทำลายความสุขความดีงามในครอบครัวก็ยังทำอ้างแต่สังคมมาทำลายความสุขในครอบครัวเฮือนซ่านไปคนสิดูสิแลซึ่งกันและกันคือสามีภรรยา เพราะว่าหยัง คันสิว่าวิจกไปมันบ่ผู้เป็นพ่อแม่ผู้ชายก็ตะกันก็ว่าเอออีนี่น่ะผู้ที่ว่าเป็นลูกสะใภ้เฮามาเป็นลูกสาวเฮาอีกผู้นึงมันสิเบิ่งลูกชายเฮาได้ยามเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นว่างตามมันสิดูแลได้ เพิ่นจึงมอบให้คือเพิ่นก็หวงกันลูกชายเพิ่นด้วยกันนะ ผู้ที่เป็นฝ่ายหญิงก็เหมือนกัน ว่าเออผู้ชายคนนี้มันสามารถสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเฮาได้เบิ่งหลานมันสามารถสิเลี้ยงดีเบิ่งแย่งบ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากผู้ใดทรัพย์นั่นน่ะมันจะเบิ่งเฮาแทนเวลาเฮาล้มหายตายจากผู้ชายคนนี้จะดูแลลูกสาวเฮาได้ แม่นหลานเกิดมาก็เบิ่งแย่งได้แต่จึงยกลูกสาวให้ ก็สันสิยกให้ง่ายๆบ่กูมื้อนี้คิดบ่บัด มันบ่ได้คิดปานนั้นมันจังได้ผัวขี้เหล้าเมียขี้เหล้าผัวก็เล่นไพ่ไฮโลขี้เหล้าโปปันไปก็เพราะไม่คิดไม่ไต่ไม่ตองถึงเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ไปโทษไผบานอ้างแต่สังคมแต่สร้างมันเถาะแล้วแต่มันเถาะแล้วแต่ใจมันเถาะผลสุดท้ายความหายนะเข้าสู่ใจเราก็สู่ตระกูลเรา ก็เสียไปโดยปริยายไปนั่นเพราะเราขาดการพิจารณาขาดเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้ลูกแก่หลานนั่นเอง นั่นเฮาบอกสารเขาบ่แม่นเด้จังซั่นไปนั่นแหละคิดมันพิจารณาให้มันดีว่านั่นแหละการให้ทาน ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเป้าหมายจริงๆของลูกหลานญาติพี่น้องมืออื่นก็คือทำบุญเพื่ออุทิศกุศลให้แก่ผู้วายชน ต่อไปพี่น้องนี้เบิดเครื่องคิดฮอดคิดถึงความไร้ว่อนแบบมันสิทุกข์ใจได้บาดก็จะนึกถึงสิ่งเหล่านี้ว่าเออได้ทำงานคนดีเฮ็ดแล้วให้ดีแล้วเราอยู่มาแล้วสั่งความงามความดีจะมีคิดทบทวนเห็นเสือผาอาภรณ์มันจะทุกข์ใจ แต่เขาก็ว่าเออบ่ได้เป็นตาเฮาหรอก ต้องคิดถึงสี่ได้หล่าเอ้ยม่วนบ่นี้จังซี่ได้ได้หล่าม่วนนี้บ่ได้เป็นตาเฮาหรอก บางคนก็อายุหน่อยกว่าเฮาเขาก็ตายยุ่งกันสองปีสามปีตายไปอันนี้คือเรื่องกรรมเรื่องของ กรรมของสัตว์โลกมนุษย์ไม่สามารถจะไปรู้ได้ กรรมมนุษย์สัตว์โลกไปบางคนลูกน้อยอยู่แม่ตายปาก็มีลูกบ่ทันยานมซ้ำแม่ตายไปนั่นคือธรรมชาติที่มันเป็นไปแต่ว่าเฮาได้อยู่กับมันได้สร้างความความดีกันบ่ เหตุให้มีความภูมิใจซึ่งกันและกันหรือไม่ แต่ความดีมันจะปลูกฝังไว้ตัวนี้นั่นเองนั่นท่านสามีภรรยาอยู่ด้วยกันท่านได้สร้างความความดีให้รักษาน้ำจิตน้ำใจกันมีความอดทนมีความอดกลั้นมีความดีต่อกันมีการจาคะที่เสมอกันเป็นนะสามีภรรยาอยู่ด้วยกันหนึ่งท่านบอกว่าให้มีความอดทนเสมอกันสองมีความอดกลั้นเสมอกันความจิตความใจเสมอกันจาคะให้ทานเสมอกัน นั่นน่ะผัวไปบุญโอ้ยเฒ่าเอ้ยก็ไปวัดไปว่าเห็นบุญบนทางไปท่านน้ำเพิ่นเด้อร้อยบาทแล้วก็สาธุนั่นแหละไปกันเมียไปวัดไปว่าโอ้ยเฒ่าเพิ่นทำบุญทางก็ไปท่านน้ำเพิ่นเด้อห้าสิบบาทผัวก็สาธุนะนั่นคือมีจาคะที่เสมอกันสิบ่ผิดบ่พลาดกันเลย กันตื่นมาเช้ามาแล่นตายไปแต่วัดโจมปอดปอดเดินมันก็เป็นสร้างหายอยู่ซั่นนะกันได้ไปส่งคืนบ่เฒ่าแล้วบัดสิเป็นหยัง บ่ผิดไหนพี่น้องญาติโยมลูกหลานฟังดีๆตัวนี้ คันเมียเจ้าหรือสามีเจ้าเฮ็ดบ่ดีเนี่ยเอาไปส่งคืนได้นะตื่นมาเช้ามากินแต่เหล้าเบียร์บ่งานกันบ่สั่งเอาไปคืนพ่อคืนแม่ได้บ่ผิดกฎหมายบ่ได้ห้ามและถูกต้องตามหลัก ธรรมด้วยจะเป็นซั่นเมียบ่ดีเฮ็ดบ่ถือบ่แม่นบ่งานกันเขาปัดกวาดหุงข้าวก่อไฟก็บ่เป็นเอาไปคืนเพิ่นโลดโอ้ยพ่อแม่นี่ผมเลี้ยงบ่ไหวดอกเด้อลูกสาวเจ้านี่มันบ่ฟังความนะผมยอมแล้วส่งคืนพ่อส่งคืนเพิ่นบ่เครียดให้จักเม็ดดอก เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นบกพร่องนั่นคือเรื่องธรรมะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เฮาก็พากันพิจารณาทุกท่านทุกคนได้เอาละรับพรบาดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวัมเนวะโตทินัมเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปัมเมวะ สมิญชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
โยนเววะ
วิวั